สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับฟางเช่นเคยนะคะ กับรายการมีสาระรายการดีๆ ที่ไม่มีเวลา on air น่าน้อยใจไหมคะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมเป็นกำลังใจได้ค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมเข้ามายัง channel ปาฏิหาริย์นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของค่าไฟ ค่าไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าบิลมาแล้วเนี่ยยิ่งหน้าร้อนนะ ยิ่งปวดใจมากเพราะว่าบิลค่าไฟเนี่ยจะแพงมาก พอยิ่งหน้าร้อนปุ๊บ คนก็จะเปิดแอร์กันกระหน่ำ summer sale เปิดทั้งวี่ทั้งวัน แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าการเปิดแอร์ที่ดี เดี๋ยวขอหยิบก่อนนะคะคุณผู้ชม การเปิดแอร์ที่ดีเนี่ยควรจะเปิดยังไงให้ประหยัดไฟ อุณหภูมิจะต้องอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองไปชมกันค่ะ
เชื่อว่าเวลาอากาศร้อนคนเมืองส่วนใหญ่จะหันไปนอนแอร์กันถ้วนหน้า แต่จะใช้แอร์อย่างไรให้สามารถประหยัดไฟได้ถึงปีละประมาณ 12,500 บาท ต่อห้องนอน ซึ่งแอร์ขนาด 1 ตันต้องการไฟฟ้าประมาณ 1,500 วัตต์ ถ้าเปิดวันละ 8-10 ชั่วโมง ค่าไฟ 3.5 บาทต่อหน่วย ก็จะต้องเสียค่าไฟปีละประมาณ 19,000 บาท ค่อนข้างแน่นอน แต่แอร์จะตัดตัวมันเองไม่ต้องทำงานอยู่บ้างสัก 20% ดังนั้นค่าไฟจะตกประมาณปีละ 15,000 บาท ส่วนใหญ่วิศวกรเครื่องกลไทยจะแนะนำให้ตั้งอุณหภูมิที่ 25 องศา และความชื้นสัมผัสที่ 50% ซึ่งเมืองไทยเราควรกำหนดอุณหภูมิอยู่ที่ 27 องศา และความชื้นสัมผัสที่ 70% เพียงแค่นี้ค่าแอร์จะลดจาก 15,000 บาท เหลือ 10,000 บาททันที ในขณะที่ยังรู้สึกสบายดี เพราะสำหรับคนไทยเรา 25 องศาอาจจะหนาวเกินไป และบางคนอาจป่วยเอาด้วย อีกทั้งบางคนคลุมโปงมิดเลยด้วยซ้ำไป ถ้าใช้ชุดนอนโปร่งๆ ไม่ห่มผ้าหนา ตั้งอุณหภูมิที่ 28 องศาก็ยังได้เลยค่ะ ค่าแอร์ก็จะลดลงเหลือเพียง 8,000 บาท ถ้าตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 28-30 องศา แล้วเอาพัดลมตั้งพื้นมาเป่าแบบส่ายไปมา พัดลมนี้กินไฟเพียง 50 วัตต์ เปิด 4 ชั่วโมงต่อวัน ตลอดปี เสียค่าไฟ 630 บาท จะลดค่าไฟแอร์จาก 8,000 เหลือ 2,000 บาทเท่านั้น ซึ่งเหลือเชื่อมากๆค่ะ เพราะพอเลยเที่ยงคืนไปแล้ว อุณหภูมิจะต่ำกว่า 30 องศาอยู่แล้ว แอร์ก็จะหยุดไม่ทำงานบ่อยจนถึงเช้า ส่วนเราก็หลับแล้ว ไม่ว่าจะหลับหรือไม่ก็จะเย็นสบายดี เพราะพัดลมจะทำงานตลอด ทำให้เรารู้สึกสบาย เหมือนว่าอุณหภูมิอยู่ที่ 27 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่กำลังพอดีสำหรับคนไทย ทำให้ไม่เป็นโรคจากความเย็นเกินไปอีกต่างหากด้วยค่ะ จากเที่ยงคืนถึง 7-8 โมงเช้า เราแทบจะไม่เสียค่าแอร์เท่าไหร่เลย แต่เสียเพียงค่าพัดลมแทน ซึ่งถูกกว่ามากๆ ทั้งค่าใช้จ่ายและวิธีใช้ไฟฟ้า ทั้งนี้เราสามารถเสียค่าแอร์แบบประหยัดไฟได้ราว 12,500 บาทต่อปี ยังมีคำแนะนำอีก ยังประหยัดได้อีก ยังสามารถประหยัดได้อีกค่ะ โดยในขณะที่กินข้าวและดูทีวีตอนหัวค่ำให้เข้าไปที่ห้องนอน เปิดหน้าต่างห้องนอนนิดหนึ่ง แล้วเปิดพัดลมไล่อากาศร้อนในห้องออก ในระหว่างนั้นนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เพียงอากาศร้อนเฉยๆ แต่เป็นความร้อนที่แผ่ออกจากผนังปูนที่มันอมเก็บความร้อนไว้มาจากตอนกลางวันอีกด้วย วิธีนี้จะช่วยประหยัดแอร์ได้ค่ะ เพิ่มความสบายจากการที่ห้องนอนจะเย็นได้เร็วขึ้น เมื่อเปิดแอร์ ไม่เช่นนั้นครึ่งชั่วโมงแรกๆ ก็จะยังคงร้อนอยู่ ยังระบายรังสีไม่หมดจากที่ปูนมันแผ่รังสีความร้อนที่เก็บไว้ตอนกลางวันค่ะ
โอ้ยเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมทุกวันนี้ก็หลงไปปรับอุณหภูมิแอร์เป็น 23 บ้าง 22 บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าอยากจะประหยัดค่าไฟคุณผู้ชม หยิบรีโมทแอร์ขึ้นมาตอนนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วปรับอุณหภูมิไปที่ 27 องศา มันจะช่วยทำให้คุณผู้ชมเนี่ยประหยัดกระเป๋าตังค์ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะ กับรายการสาระที่ดีแล้วมีประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ กด Subscribe ด้านล่างตรงนี้นะคะ ย้ำกันทุกวันนะ ห้ามลืมกดนะคะ ไม่งั้นฟังน้อยใจแน่เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยนะคะ แจ้งเตือนข่าวสารที่ดีมีประโยชน์แบบนี้กันทุกวันเลยละค่ะ